หูยแบบละอองแบบสวยมากทุกคน
Pottestog. Og Lotto.
En, to, tre.
Kangaroo.
สวัสดีทักทายจ้า เดี๋ยววันนี้แม่จะพาขึ้นภูเขาไปดูเขาเล่นสกีกันจ้ะไปแป๊บหนึ่งค่ะ อากาศดีดีติด-5 องศาจ้า แต่หิมะกำลังละลายนะทุกคนดูสิ ตกมาเมื่อวานตกเยอะมาก แต่วันนี้แดดออกนะจ๊ะ หิมะก็ละลายไปบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปบนภูเขากันจ้า ตามมาเลยทุกคนตามมา โอ้แสงแดดดีมากเลยค่ะ นี่นะคะหนทาง อันนี้คือทางลงบ้านเราเอง โอ้เด็กๆเขาจะไปเล่นสกีกันนี่นั่นเขาเดินทางกันไปไหนเนี่ยมีกระเป๋ากัน เดี๋ยวเราไปขึ้นภูเขากันจ้า ไปไปไปค่ะ เราจะขับรถกันไปประมาณ 5 นาทีนะคะทุกคนตามไปดูกันบนภูเขาเลยจ้า
แมวตัวน้อยนั่งอยู่บนโซฟา มีขนฟูฟ่องน่ารักมากมาย มันร้องเมียวเมียวเรียกฉันมาหา เล่นกันทั้งวันสนุกสนานไป สุนัขตัวใหญ่วิ่งไปมา มันเห่าเห่าเฮียบเฮียบเสียงดังจัง มันชอบวิ่งเล่นในสวนกว้างกว้างเป็นพื้นที่ดีฉันรักมันจัง นกตัวน้อยร้องเพลงในกรงมันบินไปมาสนุกสนานเต็มไป จิบจิบร้องเสียงหวานสัตว์เลี้ยงน่ารักโอ้ฉันรักมันจริง สัตว์เน่ารักช่วยให้เรายิ้ม เป็นเพื่อนคู่ใจในทุกวันเวลา เราจะรักกันไม่เคยห่างเหินสัตว์เลี้ยงน่ารักคือความสุขในใจ
สายฝอนะคะ รักธรรมชาติต้องประเทศนี้เลยค่ะ นอร์เวย์เข้าแต่ป่าจ้ะ ทุกคนเรามาถึงแล้ว โอ้โห ทุกคน มันเป็นอะไร โอ้โห ทุกคนเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก
Mye folk.
อากาศมันดี ไม่มีแม้กระทั่งที่จะจอดรถจ้า โอ้ my god ปกติเรามาไม่ค่อยมีคนหรือว่าเขาน่าจะจัดงานอะไรกันสักอย่างนะคะ
Aldri sett så mye folk.
ตั้งแต่เราที่ขับรถขึ้นมาหลายปีแล้วเราไม่เคยเห็นรถแบบจอดเต็มขนาดนี้มาก่อนนะจะเต็มทุกช่อง เขาน่าจะจัดกิจกรรมนะ น่าจะแข่งสกีกันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ตามข่าว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันมันมีที่จอดรถอีก แต่ว่า โอ้มันจะไปได้ไหมเนี่ย
Masse svenninger da.
รถเยอะมากอะ
Folk med jævla elbiler som faen ikke kan kjøre, ass.
โอ้ขับไม่ได้ ถนนมันแคบ ไม่ให้ทางกันเลยค่ะ ดูสิ โอ้สุดยอดมากอะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะสนุกนะข้างบนคนเยอะขนาดนี้ เหมือนเทศกาลอะไรสักอย่างค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันค่ะ ทุกคนคนที่มาก็จะต้องมาเล่นสกีกันค่ะ มีไม้มานะคะ เราจะได้ไหมเนี่ยที่จอดรถไปจอดตรงนู้น
Ja, jeg ser ryggen.
โอ้ยโอ้เต็มทุกอัตรา จอดรถกันเต็มทุกอัตราจ้ะเราขึ้นมากันถึงภูเขาแล้วทุกคนอยากจะบอกว่าตั้งแต่เรามาเล่นสกีเนี่ยหลายปีแล้วนะ เราไม่เคยเห็นรถแบบจอดจนไม่มีที่จะจอดเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิไม่มีแม้กระทั่งที่จะจอดรถแน่นเต็มอัตรามากอู้ข้างบนนู่นนู่นนู่นเขาเล่นสกีกันแบบเยอะมากอะ
Ja, la meg
พาน้องเอ็ดล่ามาดูไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเล่นกับเขาเลยจ้า โอ้เลิฟเป้ละว้าวเอล่าแซ่โอ้คึกคักมากเลยอ่ะคนเยอะมันก็จะสนุกทั้งแบบมีวองนะคะมีรถเด็กเล่นกันสนุกสนานว่ามีเทศกาลอะไรไม่ใช่คนนี่แหละมาเล่นกันอากาศมันดีนะคะติด -5 จ้ะแต่มีแดด
Ja, kom her, da, vi skal hit. Ja, gå forbi brua, det er trangt her.
เย็น
Vi må gå forbi.
เราจะเดินไปตรงนู้นนะคะนู่น ไปดูเขาเล่นสกีกัน ไกลๆตรงนู้น บรรยากาศดีมาก โอ้ ไปแล้วค่ะ เขาก็จะเล่นกันประมาณนี้นะคะ มันมีแทร็ก ถ้าให้ดิฉันเล่นฉันก็ไปได้นะคะ แต่ว่าเนี่ย ขึ้นเหมือนเขาดิฉันก็ทำไม่ได้ มาแล้ว
Ikke kjøpe dog.
โอ้
Jeg kan ikke kjøpe dog.
ว้าว เดินกันแบบง่ายมาก อึ๊บ เอลล่า ไฮ โอ้โน เราต้องหลบ เขาเล่นสกีกัน นี่นะคะ เขาเล่นกันทาง เราจะต้องเดินทางนี้นะทุกคน
Jeg er på veien.
ไป ตรงนี้มันเป็นทางเขาเล่นสกีกัน
Jeg kan leve.
เราเดินไม่ได้ เดี๋ยวเขาชน
Neste helg, eller når skal du få gå på ski?
เอลล่าเลิบไป แซดอก โอ้ my god ลาเวนเตมาม่า
Det varmer inne i sola for å stå i sola.
เราจะเดินไปหาแดดกันตรงโน้นนะคะ หนาวอยู่ทุกคน ติด-5 -6อยู่นะ แต่มันแดดดี โอ้สวยมากเลย เขาก็มาเล่นกันแบบครอบครัวนะ เขาเดินกัน สวยงามมากทุกคน บรรยากาศดีดี ทั้งหมาทั้งคนจ้ะ หมาก็ไปสกี คนก็ไป เด็กก็ไป ทั้งแม่ลูกอ่อน โอ้ ผิวมาก ผิวมาก คนแก่ก็เยอะนะคะ ตามไม่ทันน้องเอลล่าแล้วจ้า น้องเอลล่ารอมาม่าด้วยค่ะ เรามาเดินออกกำลังกายกันแป๊บหนึ่ง เอาอากาศ เอาแสงแดด ต้นไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วค่ะ เขาตัดหมดแล้วเนี่ย โอ้ ทุกคนดู <laughs> ลมมันพัดแล้ว หิมะมันก็
Det blåser fra trærne.
ลงมาขาวๆ
Kommer fra treet.
โอ้ ไม่ใช่หิมะลงนะคะ ลม ข้างบนเขาเล่นสกีกัน เอล ล่าคะ
Det er for sykler, kan komme sykler her òg.
เส้นทางนะคะ ถ้าเป็นถนนอย่างนี้ก็จะเป็นคนเดินออกกำลังกายแล้วก็จักรยาน หิมะหนาขนาดนี้ก็ยังปั่นกันนะคะ คนที่นี่ ไม่ได้ขึ้นภูเขานานมันชันอยู่นะ เหนื่อยอยู่ค่ะ Er du trøtt, Ella?
Ja,
Ja.
På vei, nå.
ไม่ไปหรอก มาม่าเหนื่อยแล้ว
Nå.
โอ้ อบไปเฮยเฮยนู่นนะคะ เขาเล่นสกีกันข้างบน หนาวไหมคะ <laughs> วิ่งแล้วโอ้โห
Oi!
แก้มนี้แดงแล้วค่ะ
Se da. Se. Se. Mye snø.
ว้าว
Vil du sitte inni den?
<laughs>
Nå må vi se ski.
คนก็พาหมามาออกกำลังกาย แต่น้องเอลล่ากำลังสนุกสนานกับการโยน snowball โยนลูกบอลสนุกมากค่ะ เอาโยน oh no
Let's go.
Let's go.
Kom her, da.
ปะปะปะไปกันเถอะ
No.
No ทำไมล่ะ เอา
Run.
ไปไหนคะ
Da får du hente en, da. Så får du hente en.
เดน เอา
Kom,
ไฟ ไว้
gå hjem, kjør bil.
ไป
Jeg har ikke sagt, jeg har ikke sagt, jeg har ikke sagt det da.
Ja. Kom her.
Vi går hjemme.
Ja, gå hjem. Ok. Gå hjem og sove. นะ Kom. Nei, ikke sove. Ok, gå hjem. Spise maten hjemme. ไปกินข้าวค่ะป่ะป่ะหมดเวลาสนุกแล้วเอาไป
Ja. Vi kan ta det bil. Vi kan sitte med hjemme.
ย่าขับรถค่ะให้ป๊าป๊าขับค่ะโหไปดูเขาเล่นสกีกันข้างบนตรงนู้น เอาไปวิ่งเลยค่ะ N to 10 love
Pappa.
โอ้ย no
<laughs> Go.
อ่ะพอแล้วค่ะ
Bye.
Ski. Aga. Se, snart kan vi kjøpe ski. <laughs> Ja.
Bye.
โอ้ยลาเซ่
Å, se, votter.
Så mange
Wow. Mange.
mange folk.
Ser du? Det er green vanskelig.
โอ้ ทั้งเด็กทั้งคนโตนะคะ ไปแล้วเส้นทางสกีนู่นนะคะ
Green.
Ja, Ella er mer opptatt av vottene sine. De er green, sier hun.
Green.
Green, sier hun.
เราไปเส้นทางสกีเขาไม่ได้ แต่เราจะยืนดูแอบดูเขาอยู่ตรงทางขึ้นตรงนี้นะคะ พาเพื่อนๆไปดู คนก็เยอะมาก อันนี้คือเขากำลังไปนะคะทุกคนน่ะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ เขากำลังเดินขึ้นไปน่ะ นู่นนะคะ เขากำลังมากันน่ะ กำลังขึ้นไปแล้วก็มีคนเล่นเสร็จแล้วก็ลงมาคนเยอะมาก แล้วก็จะเดินออกกำลังกายกันหน้าหนาวก็จะประมาณนี้นะคะ สะพายกระเป๋าคือข้างในก็จะเป็นพวกน้ำแหละคิดว่า เป็นอาหารการกินนะคะ ไม่รู้ว่าไปไกลกันขนาดไหนไปทั้งวันหรือเปล่า เหนื่อยก็กินนะคะ ห่อข้าวไปกินด้วย สนุกสนานกันค่ะ อุ้ยคนที่แบบ ลงมาก็เยอะ ลงมาก็จะฟินหน่อยขึ้นไปก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ โอ้ ดูสิแต่ละคน skill การเล่นของเขา อันนี้คือคนที่ลงมาคือเล่นเสร็จแล้วนะคะ อ๋อ มีทั้งหมามาด้วยนะ โอ้ชอบอันเนี้ย ฟินมาก <laughs>
Nå fin
ว้าว
Wow. Liten dog.
กลับกันแล้วค่ะ มาเดินถ่ายรูปเล่นนิดๆหน่อยๆ สูดอากาศบริสุทธิ์หนาวๆเย็นๆ กลับบ้านกันค่ะ เด็กน้อยหิวข้าวแล้วค่ะ ถึงเวลานอนแล้วค่ะ สนุกมากเลยนะทุกคนดูสิ คนที่เล่นเป็นนะ ที่นี่เขาเล่นเป็นกันหมดทุกคน ตั้งแต่อนุบาล เริ่มประมาณ3 ขวบก็มีไม้สกีเป็นของตัวเองแล้วจ้ะ แต่เรานี่สิ 35 ปีแล้วเพิ่งจะมาจับไม้สกี อีก5 ปีก็มาลูบๆคลำๆไม่เป็นหรอกจ้ะ ไปกันค่ะ นู่นที่จอดรถเรา กลับบ้านกันแล้วจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไม่น่าเชื่อทุกคนที่จอดรถเต็มหมดเลยค่ะ ยังกะใหญ่โล ภูเขาที่เขาไปเล่นสกีกันนะคะ อันนี้มันก็ใช่อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับแบบว่า popular ขนาดนั้นไง แต่ก็พอเล่นได้ คนเยอะมากเลยอะ ทั้งลูกทั้งหลาน